สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับพี่ไอ้ก็น้องโอโซนอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ในเกม Roblox นะคะ วันนี้
ค่ะ
map ที่น้องโอโซนเลือกเป็นบอก map ผีเหรอโอโซน
แบบผีไอติมครับ
ว้ายน่ากลัวนะคะเนี่ยมาดูกันนะคะพี่ไอ้ก็จุกแล้วพี่ไอ้ก็เพิ่งเล่น
ไอ้เพื่อนอย่ายันดิเดี๋ยวยิงแม่งเลย
ว่ามันเป็นยังไงทุกคนต้องรอติดตามและให้กำลังใจด้วยนะ
เอ๊ะ
ไปเลยค่ะน้องโอโซน
โอ้โหโคตรน่ากลัว
ไปไง ไหนอยู่ไหนพี่ติม
อยู่ข้าง
เพื่อน อยู่ข้างล่างลงมาอีกชั้นหนึ่งเหรอเฮ้ยทำไมเลือดเพชรเหลือแค่นี้วะเนี่ย
ไหน อ๋อเผื่อยิงพี่ไอ้กดเผื่อกดยิง
ไหน ไหน
หยิบกุญแจ
ไหน
ตามมาตามมา
กุญแจอยู่ไหน
เอาพี่ไอ้ ได้คนเดียว
อ๋อเหรอ
สะพานต่อ
โอ้ยเพื่อนออกไปออกไปออกไป ไหน
ตามมา ไปใช้เดินออกมาเร็ว
ไหนผีติม ไหน
พี่ติมหาย นี่พี่ติมอยู่นั่นไงนั่นไง
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่พี่ติม คนยิง
คนยิงมาเลย
ยิงยิง
เพื่อนยิงยิงไอผีติมไม่ได้ยิงเรา โอ้ย
นี่ โอ้พี่ติมตายแล้ว โอเค
โอเค แล้วลุมฆ่าแล้วมันจะเกิดมาตรงไหนเนี่ย ตรงรถนี่ปะ
ข้างในรถมั้ง
ไหนมาแล้วบอกนะ
เอาเพื่อนก็แตก
มาแล้วบอกนะไม่กลัว คุณต้องช่วยเพื่อนของคุณเพื่อนของคุณไหม เพื่อนของไม้คือใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดน พี่ไหนอะ
เอ้า
พี่ตายเหรอ
ใครล็อกเนี่ยอยู่ในบ้าน
บ้าเหรอ
ใช่ ไปแล้ว ไหนพี่ติ๊มไหน อ้าวโอ้
หนูอยู่ในบ้านหมา
โอ้ ไปตุยแล้วถ้าคุณไม่ชอบปลดล็อกสิ่งได้แล้วคุณเอามือไป เออไปเข้าไปใกล้ผีติมมากเกินไปไปตุย ช่วยด้วย
แค่ออกมาเร็วสิ
โอเค ไปกำลังเกิดใหม่นะคะทุกคน
ตอนนี้ผมแอบอยู่ในบ้านหมาเพื่อนก็แอบอยู่ในบ้านหมา
อ้าวทำไมหนูไม่รุมฆ่ามัน
เอ้ากลัว หนูแอบอยู่ในบ้านหมานะ
วางข้างๆป่ะ
แค่หลังข้าง เอ้ยอยู่ข้างบนหลังคา
อ้าวขึ้นไปได้ไง
บ้านหมา อ้าวพี่ติ๊มคนยิง โดนแล้วอือ แค่อยู่ไหนอะอยู่ในบ้านเหรอ
ในบ้านอืม
แค่ก็หยิบแกดิ หยิบหนังสติ๊กแป๊บ
หยิบแล้ว
หนึ่งโดดลงไปโดดไปไม่ได้ ไม่มีปุ่มโดด ที่ไหนเด้อ อะไร ฮะ
คนฆ่ามันก่อนที่มันจะมาฆ่าพวกเรา
เอ้า ทำไมหนูไม่เห็นเพื่อนเลย
เฮ้ยน่ากลัว
หนูไม่เห็นเพื่อน
หนูตุยยัง
เนี่ย โอ้ยพี่ติ๊มมันดักหน้าเลย พี่ติ๊มดักหน้าเลย
ทำไม
ยิงไม่ยิงไม่ น่าพี่ติ๊มแอบ
นะ
แอบแอบแอบ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เพชรตามมาตามมา เพชรตามมา
อยู่อ้าว ยิงก่อน
เพชรขึ้นรถผีเต็มแล้วเข้า
เฮ้ยข้ามก่อนเราจะได้ นี่ไงเดี๋ยวหนีทำไม
ขึ้นรถผีติมแล้วกดแผนที่แล้วจะไปอันต่อไปได้
มันตุยแล้ว
เอาเดี๋ยว ให้ขึ้นรถผีติมเร็ว
จะขึ้นยังไงอ่ะโอเค
แล้วเราก็กดแผนที่
อ่า
แล้วเราก็ไปที่รถไฟ
โอเค
โอเคไปสองคนเลย
รถไฟใต้ดิน
รถไฟใต้ดินเลย รถไฟโดนไล่สองคนจ้า
ใครจะช่วยเราเนี่ย
ที่ไหน
เราข้างโซน
จริงด้วย
น่ากลัวแน่เลยทุกคนแบบเนี้ย
พี่เกมพี่เกม พี่เกม
อ๋อมันมาแค่ตรงนี้เหรอ
เอาพี่ยิงหนูทำไมเนี่ย มา
มันขึ้นมาแค่ถึงมันถึงแค่ตรงนี้
ไอพี่เต็ม
ผมมันขึ้นมาถึงเราไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนี้เฉย เออ
มันมาถึงเราไม่ได้ ฮะ เห็นจริง
อ้า อย่าเข้ามาใกล้มากเกินไปนะทุกคน
เพื่อน
ทำไมเราสองพี่น้องไม่กลัวเลยคะเนี่ย
แต่แก นี่จะเดินลงไปยังไงวะเนี่ย
เราไม่ต้องเดินเราตรงนี้แหละปลอดภัยแล้ว เย้ ตัวยัง
ค่ะตัวแล้วไป เบื่อ
อ้าว
พี่ยิงหนูเพื่อ
ไม่ได้ยิงเราผ่านเส้นนี้ไปเราจะตุยครับ
อ๋อ
ใช่ งั้นเราไปแบบต่อไปไหมหมายถึงว่าแบบแผนที่ต่อไปอ่ะ
โอเค โอเค อีกหนึ่งนาทีก่อน
ถ้าตายไม่จะอยู่แบบไหนทุกคนเราจะมาเกิดตรงนี้
ใช่ ปิดไป อุ้ยติด เท่ากับน้ำเย้ห้องอาบน้ำอันเก่าว่า
ล้างมั้งเหอะ
ใส่ล้างมันเถอะ ให้ผีเต็มเอาเพื่อน ผีเต็มอยู่นั่นไม่ต้องฆ่าหรอกไป ถ้ามันหนีมันตามมา ไปต้องฆ่าเฮ้ยเปิดประตูให้ ไอ้อุ้ยมันเต็มแล้วอ่ะ
ขึ้นยัง
ยังเลย
ดูว่าเราไปแบบไหนไปแคมปิ้งไหม มันสนุก
ไปสวนสนุกเหรอ
ดีไหม
อันนั้น
หนึ่งสองสาม อันนี้ต่อไป circle
ฝนแล้วพี่ไอ้
กินกิน ผมเช็ดมือก่อนไหม
เพื่อนไม่ตามมาเลย เพื่อนไม่รู้สวนสนุกอยู่ที่ไหน
ไม่เป็นไรเราไปสองคนเราพูด
เอ้า
What
What
What the hell
แล้วเราผีตีมาค่ะ
เฮ้ยมันบุกมาถึงโอ้โห เราเกิดที่เดิมนะเอาใหม่เรายังไม่เตรียมพร้อมคราวนี้เราต้องมีสติมากกว่านี้นะครับ
โอเค
ไปที่เดิมไป circus
ใช่ไหมเนี่ย
Let's go เดี๋ยวไปหยิบมันก่อน
เป็นหนังสติ๊ก
โอ้ยใครยิงไหมปะ
หาเพื่อนเกิดใหม่แต่ตอนนี้เพื่อนไปแล้ว เพื่อนหยิบหนังสติ๊กเลย เพื่อนอยากให้เพื่อนคนอื่นเขาปกป้อง
มาเด้มาเด้
แพ้เปิดประตูให้หน่อย
มา
หนูลืมหยิบ ประแจ สนุก1 2 3
ซ้ำ circus
เบบี้
ไหน
ผีเต็มไหน
คนไม่ ลงมาก่อน
จะฆ่าเลย
เมื่อกี้เรายืนอยู่ที่เดิมอะแล้วเราตุยตรงนั้น
ที่ไหน
แสดงว่า
แพ้ไหน
ไปอยู่ข้างหลัง
ไม่ผีเมื่อกี้เห็นแวบๆนั่นไงนั่นไง
ไหนไหน
นั่นไงอยู่ด้านหลัง
ไหน
แพ้อยู่ด้านหลังแพ้
ไหน โอ๊ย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 ไปวิ่งก่อนไปวิ่งก่อน ใช่ไปวิ่งก่อนโอ๊ยทางนี้ทางตัน
ตันตัน ทำไมพี่ไอเด่นนะ พี่ตัวแตกแล้วเหรอหนูอยู่บนหลังคารถเนี่ย
แพท แพทเนาะ โอ้แสดงว่าแบบนี้ต้องอยู่บนหลังคาแล้วยิงมันโอ้เดี๋ยวไปตามไปนะ
โอเค
โอ้ใครไม่รู้เลยไปตุยก่อนเลย
แต่หนูอยู่บนหลังคารถมันปีนขึ้นมา มันปีนขึ้นมามันปีนขึ้นมาได้ด้วยเลยเนี่ย
แสดงว่าเราเป็นแบบ
เราไปแบบอื่น
เออแบบนี้มันแสดงว่ามันเดินได้ทั่วเลยไงแสดงมันยากมันเป็นขั้นสุด เดี๋ยวเราดูข้างล่าง
มาแล้ว
เออ
มาเร็วไหมเพพูดปุ๊บมาปั๊บ
ใช่อุ๊ย ผีอยู่นี่เลย
เฮ้ยเพื่อน โอ้โห เราฆ่ามันให้เสร็จก่อนดีกว่า โอ้มันฆ่าคนในรถหมดเลยอ่ะ หนูฆ่ามัน รีบเร็วๆหนูเข้าไป เพตายเหรอ
ไม่ไปแล้วไปแคมปิ้งก่อน
แคมปิ้งคิปปิ้งอยู่ไหน
มันแพ้อยู่รถคนเดียว อยู่ไหนวะเนี่ยไปขึ้นรถก่อนไหมกลัว
หนูขึ้นรถด้วย
ไอ้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใช่เลย
เราจะตุยพร้อมกันสองคนเนี่ยโซน่ากลัวแบบนี้ยากจริงแคมปิ้งก็ยากเจอคัทก็ยากว้าวแต่ทุกคนใจเย็นนะคะทุกคน
ใช่แล้วเอาโอ้โหเอาหนังสติ๊กมาสองอะไร
เอ้ย นมสองอันเลยเหรอ เอาไป10 อันได้ไหมแต่ไม่มีมือยกนะคะเนี่ย
แม่ โอเค ให้เราเอาสามอันเลย
เอาเลยก็เอามาด้วย
หนูสามอันเลยนะ ไป พี่ไอ้มีเพื่อนยิง โอ้ย
เดี๋ยวมาแคมปิ้งไหมเออโอเค
ไปแคมปิ้งเหมือนเดิมไหม ไปแคมปิ้งไม่เพื่อนปิดประตูอ่ะ
แป๊บนึงเรากดแมปไม่ได้
เพื่อน เพื่อนปิดประตู แพ้อยู่ไหนอ่ะหนูแคมปิ้งเหรอ
มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้
หนูอยู่แคมปิ้ง
โหมันปีนขึ้นมาได้ด้วย
เพอยู่ไหนอ่ะ
หนูปีนขึ้นหนูปีนขึ้นแคมป์ละมันอยู่ข้างหลังหนูอยู่ข้างหลังนี่นี่ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาปีนขึ้นปีนขึ้น
หนูคือด้วย
ปีนขึ้นอีกปีนขึ้น มันปีนขึ้นมาได้นะหนู
ฮะ
มันปีนขึ้นมาได้นะหนูระวัง
ปีนขึ้นมาได้เหรอ
ไม่รู้มันปีนแท้อยู่ที่อื่นมันปีนขึ้นมา
เอ้หนูไปด้วยไปด้วย
หนูหันไปยิงมันดิ
เอา หนูหันยิงมันอยู่เนี่ยพัดก็ไม่ยิงหนูด้วยเลย
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ย
เย้ไปเปลี่ยนแบบกัน
ไปแบบต่อไปกลั
เร็วเร็วกว่ามันจะฟื้นขึ้นมา
วมันฟื้นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
Shopping center
ช้อปปิ้งไหน
ศูนย์การค้าไป
สูงแก่สูงแก่
เอามือเหนือ โอ้ไปทางไหนได้เนี่ย
ทางไหน
อยู่ตรงไหนเนี่ย หนูขึ้นมาเดินมาก่อนหนูขึ้นมาเดินมาก่อน โอ้ทุกคนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว หนูหาเรื่องอยู่ไหน หนูขึ้นมาเดินมายัง
ขึ้นมาแล้ว
หนูถือหนังกระติกไปด้วยดิ
นี่ไง
อยู่ไหนอะ <laughs> พูดพร้อมกันเลย เราดูช่วยกันเฮ้ยไหนวะ มันต้องเดินหาเราใช่ไหมโซน
ใช่
วิ่งช่วยกันนะ ข้างบนปะ
ตามเรามาก่อนตามหนูมาก่อนเลย
โอเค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 ไป
จะต้องไปหาที่แอบก่อนอะ
ลง แต่เรายังไม่เห็นตัวมันเลยนะหาที่แอบได้เหรอ
เพื่อนมันมาไง
หรอ
เราแอบข้างในนี้แต่เราจะไปยังไง
ไหนนี่เหรอ มันปิดไว้วะ มันยังไม่มาเลยหรือว่าเราต้องลงไปข้างล่างก่อนโซน
มันน่าลงไปข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วเราสองคน ดี
เห็นพี่จริง
ไปไหน
อยู่ข้าง
มันขึ้นมายัง
ยัง แค่เราลงไปข้างล่างไปจัดการมันก่อน
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างล่างอยู่นี่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างอยู่ซอกอ่ะ
ไหนยิง
ยังอยู่เนี่ย
โอ้ยได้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 
ไหน นี่ไม่เห็น ไปไหนอ่ะ
ว้าว
อ๋อหนูรู้แล้วใครยิงมันมันจะเดินไปหาคนนั้น
อะไร เออใช่สิ
ใครคะ ไม่เล่นแหละอยาก
ตอนมันตามต้นก้อนเดียว
เอ้ ยพี่ โอเคมันตัวแตกแล้วไปด่าต่อไป
ไปไง
เออหนูรู้สึกมันหนูก็ตาย มันก็ตายคู่
เนี่ย
ตายคู่สามหน่อตายคู่สามหน่อ
มันมีเมื่อกี้แผนที่มีเหรอวะเปิดประตูเพื่อไหนสิ
เสียงเพื่อนตาย
ใช่เสียงเราหรือเปล่า
เสียงเพื่อน
อ๋อ ไหนดูดิ
เดี๋ยว
ไหน
แพ้ไม่เอาหนังสติ๊กอ่ะ
เอาแล้วแต่ไม่ได้หยิบ
โอเค
ไปเปิดดิ มา
แทนลบให้ได้ไหม แทนลบให้ได้ไหม
หนูไปนี่ เปิ้ม
เ
แผงลอย
แผลเลย เมื่อกี้ยาก พี่ติ๊บอยู่นี่เลย
เอาก่อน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 
หนูหยิบกุญแจมาเพื่ออะไรวะเนี่ย คน คน
อ้าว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 ไปก่อนออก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 ไปก่อน
แบบนี้ต้องระวัง มันอยู่กับพี่เหรอ ช่วยช่วยช่วยปฏิยาปฏิเทเดตีดาดายา
สวดมนต์แล้วเดียวเชียวเข้าไปเอ่ย
เอ้ยท่านตาเหรอ
แสดงว่าไม่มาทางนี้ป่ะโทน โอ๊ยจระเข้
ไม่ได้ฟาดเหรอ
จระเข้จระเข้
โอเค โอเคสันเลียของพี่ติมเอือ เดี๋ยวรอแค่กินแป๊บเดี๋ยวหนูไป หนูไป ไปนะหนูไป
มันเป็นนั่นแน่เลย
แป๊บเดียวหนูไป
โอเคมันเป็นนั่นน่ะ
เดินเดินเดินเหยียบหัวเพื่อนมาเลยเมื่อกี้
มันเป็นเหมือนนั่นน่ะ
หนูไปพี่
โอ้โอ้ โอ้ เป็นตุยแล้ว แสดงว่ามันเลี้ยงจระเข้ไว้ง่ำเราด้วยเป็นสัตว์เลี้ยงของผีติม
แป๊บเดียวหนูไป
ดูแพ้ตายอยู่เนี่ยประมาณเนี่ยแป๊บนึงจะเอาของไปก่อน
เอ้ยไอ้ดอกแค่ไปอยู่ข้างนอกตอนนั้นต่อตาเลยโอ้
เฮ้ยมันอยู่รอบด้วยเหรอเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นไอ้นี่ของตัวเอง
เพลงไหนอ่ะ
ให้เรา
อยู่ข้างนอกเหรอ
ไอ้ตุยอยู่
เดี๋ยวเพลงลงไปเหรอ หนูอยู่ตรง
อ้าว
เอ้ยหนูอยู่ข้างในนี้เราแค่มาไม่ได้
เปิดออก มาเจอผีไอติมแล้วเนี่ย
แย่แล้วแหละ
หนูไปเปิดประตูมาบ้านเราบ้านแรกเจอผีติมเลย
เพชรหนูอยู่ตรงนี้นะ
หนูต้องขาจระเข้นะ
เราแค่มาไม่ได้มันติดกำแพง
ไหนดูดิ น่ากลัวเว้ยไปกันไป
โอเค
มา ที่ไหนวะ
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างใน ของสัตว์เลี้ยง มาเร็วมาเร็ว มันติดบั๊ก
ว่าสิ จระเข้เหรอ
ไม่ใช่ ผีติมกับดอกเค
เราต้องลุมฆ่ามันทางนั้น มา
ไปเราไปลุมฆ่ามันกัน
ไป
เราฆ่า
ยังไม่ได้ออกไป
ให้เราฆ่าหัวดอกเคก่อนดีกว่า นี่หัวดอกเคอยู่อ่ะ
บักอยู่เหรอ
พักอยู่
ไปยัง
ยัง ก็แพ้ เราวิ่งรีบ
มันไม่ได้บักครับอยู่ข้างนอก
ปิดประตู
ปิดได้นี่หว่า
ปิดประตู ฮะ ติดบั๊ก ไอ้ติดบั๊กก็คือ
แล้วเราไปใกล้ตอนนั้นเราอาจจะตุยได้นะพี่ว่าหัวเราจะทิ่มปักเลยนะจริงๆ
ไหน เอ้า
โทษน่ากลัวนะ
ไม่เห็นที่เลย
เอาเหรอตอนนี้อันนั้นมันเป็นอยู่ข้างนอกมันไม่ได้ติดบั๊กแต่มันแบบมันเหมือนมีมันได้กินเราแต่มันหาไม่เจอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใหม่คลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุยอุ๊ย